Kupilka เป็นอุปกรณ์ถ้วยจานชาม outdoor ที่ทำในประเทศฟินแลนด์ครับทำทุกชิ้นยังทำในฟินแลนด์อยู่ แล้วก็ที่สำคัญครับผมเป็นการผสมผสานระหว่างเนื้อเยื่อไม้สนกับพลาสติก บี พี เอ free ซึ่งทำให้เกิดความสวยงามเหมือนลายไม้ แล้วก็แข็งแรงทนทานและก็ปลอดภัยครับ เนื่องจาก Kupilka เนี่ยผลิตจากเส้นใยไม้สนนะครับ จึงทำให้นะครับลวดลายของจานชามถ้วยทุกอย่างเนี่ยมีเอกลักษณ์ แต่ละชิ้น ไม่เหมือนใครครับ หมายความว่าคุณซื้อชามใบนี้ก็จะมีชิ้นเดียวในโลก เพราะลายจะไม่เหมือนใบอื่นเลย และที่สำคัญครับ คุณสามารถดมกลิ่น มันจะมีกลิ่นไม้อยู่ในนี้ด้วยครับผม น่าใช้มากๆเลยครับ Kupilka นี่ก็มีหลากหลาย ให้เลือกหลายแบบนะครับผมไม่ว่าเป็นจาน จานนะครับ ชาม จานใบเล็ก ชุดช้อนส้อม ช้อนกาแฟมีดนะครับผม แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร spoke ก็คือทำเป็นทั้งช้อนทั้งส้อม นี่เหมาะสำหรับคนเดิน trail มากเลยครับผม อันยาวนี่เหมาะสำหรับกินอาหาร freeze dry ซึ่งเป็นถุงยาวๆ ก็จะคนแล้วก็ตักทานได้ อันสั้นก็ ทานขนมอะไรก็ได้จิ้ม ที่สำคัญครับถ้วยกาแฟมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่มากเลยนะครับ ใบกลาง ไซส์ขนาดเอสเปรสโซ่นี่สำคัญครับสำหรับช็อตเครื่องดื่มชูกำลังครับ Kupilka นะครับก็มี สีให้เลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติเป็นสีน้ำตาล สีดำ สีเขียว สีแดงและมาล่าสุดครับคือสีน้ำเงินครับผม Kupilka เนี่ยเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ เป็นสินค้า outdoor ที่ ไม่เหมือนใครครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคุณก็เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร มี Kupilka สบายไหมครับ